สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณร วันนี้เวลา 16:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาประจำปี 2559 ในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยเสด็จด้วย โอกาสนี้ทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมเทียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 20 พฤษภาคม 2559 จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมมาพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการที่หน้าธรรมศิลาและทรงประเคนพัดยศปริญญาและประกาศนียบัตรแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคและ 6 ประโยคประจำปีพุทธศักราช 2559 รวมทั้งสิ้น 276 รูป ปริญญาธรรมหรือประโยคหมายถึงระดับชั้นการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทยมี 9 ชั้น 8 ระดับ สำหรับปริญญาธรรม 9 ประโยคเป็นระดับขั้นสูงสุดผู้สอบไล่ได้ขั้นนี้กระทรวงศึกษาธิการเทียบวุฒิให้เท่าระดับปริญญาตรีแต่ในวงการคณะสงฆ์ไทยถือว่าผู้สอบได้ในชั้นนี้เป็นปริญญาเอกของฝ่ายคณะสงฆ์หรือเปรียบได้กับคฤหัสถ์ผู้สอบไล่ได้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตของฝ่ายฆราวาส
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา วันนี้เวลา 16:23 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบบังคมทูลรายงานจำนวนเทียนที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า จากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนทุกเล่มที่ทรงพระราชอุทิศซึ่งจะเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยณพระอารามหลวงในวันพรุ่งนี้ได้แก่วัดพระเชตุพนวัดอรุณราชวรารามวัดสะเกตวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสุทัศน์เทพวรารามวัดราชโอรสวัดราชสิทธารามวัดหงส์รัตนารามวัดสุวรรณารามวัดอมรินทรารามวัดประยุรวงศาวาสวัดหนังวัดปทุมคงคาวัดชนะสงครามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชาธิวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดโมลีโลการามวัดราชบูรณราชวิหาร แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสามพุทธพนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเจ้าหน้าที่กรมการศาสนานิมนต์พระภิกษุสามเณรเข้าไปยังที่ประทับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยืมประเคนพัดยศเปรียญแด่พระภิกษุและสามเณรในปี 2560 มีพระภิกษุและสามเณรสอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคจำนวน 28 รูปและเปรียญธรรม 6 ประโยคมีจำนวน 218 รูป การตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกปีก่อนถึงวันวิสาขบูชาสำหรับเปรียญธรรม 9 ประโยคเป็นระดับชั้นสูงสุดของการศึกษาแผนกบาลีของสำนักแม่กองบาลีสนามหลวงคณะสงฆ์ไทยสามเณรผู้สอบไล่ได้เปรียญธรรม 9 ประโยคที่มีอายุไม่เกิน 20 ปีจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้ารับการอุปสมบทในวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังได้รับพระราชทานเครื่องอัฐบริขารและทรงรับเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทให้ตามโบราณราชประเพณีหรือเรียกว่านาคหลวง โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กจำนวน 3 รางวัลเสร็จแล้วทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา วันนี้เวลา 17:13 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา ในโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบบังคมทูลรายงานจำนวนเทียนที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า จากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนทุกเล่มที่ทรงพระราชอุทิศซึ่งจะเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยณพระอารามหลวงได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดนิเวศธรรมประวัติและวัดบรมนิวาส จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาแล้วทรงประเคนพัดยศเปรียญแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม9ประโยคและ6ประโยคประจำปี 2561 รวมทั้งสิ้น 344 รูปประกอบด้วยพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม9ประโยคจำนวน51รูปและเปรียญธรรม6ประโยคจำนวน293รูป เสร็จแล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกการตั้งเปรียญหรือสมณศักดิ์ของพระสงฆ์เป็นพระราชประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยเมื่อพระภิกษุและสามเณรได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรมจนสอบไล่ได้เปรียญธรรมจะมีการพระราชทานพัดยศตามชั้นเปรียญที่สอบได้หากสามเณรรูปใดสอบเปรียญธรรม9ประโยคได้เมื่ออายุครบอุปสมบทจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนาคหลวงอุปสมบทณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา วันนี้เวลา 17:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบบังคมทูลรายงานจำนวนเทียนที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า จากนั้นทรงพระสุราย ทรงเจิมเทียนทุกเล่มที่ทรงพระราชอุทิศ ซึ่งจะเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัย ณ พระอารามหลวง ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดนิเวศธรรมประวัติ และวัดบรมนิวาส จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสัมพุทธพนี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา แล้วทรงประเคนพัดยศเปรียญแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคและ 6 ประโยค ประจำปี 2562 รวมทั้งสิ้น 291 รูป ประกอบด้วยพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคจำนวน 40 รูป และเปรียญธรรม 6 ประโยคจำนวน 251 รูป เสร็จแล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กจำนวน 3 รางวัล แล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก การตั้งปริญญาหรือสมณศักดิ์ของพระสงฆ์เป็นพระราชประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา โดยเมื่อพระภิกษุและสามเณรได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรม จนสอบไล่ได้เปรียญธรรม จะมีการพระราชทานพัดยศตามชั้นเปรียญที่สอบได้ หากสามเณรรูปใดสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้ เมื่ออายุครบอุปสมบท จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนาคหลวงอุปสมบท ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง
วันนี้เวลา 16:41 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลตั้งปรริญญาเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2563 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาทรงกราบทรงประเคนพัดยศปริญญาแด่พระภิกษุสามเณรพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเมื่อทรงประเคนพัดยศปริญญาหมดแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงหลั่งทักษิโณทก พิธีทรงตั้งเปรียญธรรมเป็นพระราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ทรงตั้งเปรียญธรรมถวายพระภิกษุและสามเณรที่มีความรู้ความสามารถสอบไล่ได้ตามหลักสูตรการสอบบาลีสนามหลวงอันเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป โดยการสอบบาลีสนามหลวงเป็นการสอบที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์เป็นการศึกษาของคณะสงฆ์ตามโบราณราชประเพณีเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของคณะสงฆ์ในทุกปีมีการจัดพิธีทรงตั้งเปรียญธรรม 9 ประโยคและเปรียญธรรม 6 ประโยคซึ่งกำหนดจัดพิธีในวันก่อนวันวิสาขบูชา 1 วันณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพิธีทรงตั้งเปรียญธรรม 3 ประโยคจัดขึ้นในเขตการปกครองคณะสงฆ์หนต่างๆซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชานุญาตถวายสมเด็จพระสังฆราชทรงตั้งเปรียญธรรม 3 ประโยคในโอกาสอันควร